ละกะกับไซตามะ อย่าให้กูต้อง
มันเล่นไซตามะไม่ค่อยเป็นนะคนนี้มันจักรยานมาละ
เดี๋ยวกูขัดเร็วกันให้
นะฮะ กูได้ combo ไม่เป็นไร
ช้าไปนิดหนึ่งอะ
ได้ damage ได้ damage กูได้ damage ด้วยสุดยอดน้อง
อ๋อเน้นไซตามะเลยเน้นไซตามะเลย
จัดให้ ไอสัตว์เผลอแม่งตกใจ สวย
<laughs>
กูจะกัดเบรกใส่มัน อ๋อเยี่ยมนั้นได้ก่อนไม่มีซูซาโนะนะ มีละ มี skill ช่วยปะ สวยสวย อ้า
หายกูตายวะ
โอ้ไปช่วยไม่ทันว่ะน้อง อยู่ไกลเกิน คุมไม่ได้สวย สวยเหี้ยความโหดของสุสลัดปัญญาอ่อนที่หมายเลย skill แม่งวอล์กไม่ขึ้น
มันจะชนมึงอ่ะ
โอเคมันไม่โดนนะวินแต่กูได้ combo ด้วย รับได้ปะสวยมากไม่มีซูซาโนะนะ ไม่ทันวะ
ตามึงจะใช้ไฟบอลบอกกูหน่อยดิ โอ้ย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 จะได้หมดไหมเนี่ยจะมาโอ้
แล้วกูจะ
กูได้หมดแล้วนะ
ฟันได้อยู่ เฮ้ย เอามันดิเอามันดิ แล้วคนนี้เขาจะมารับด้วยทำไมวะเนี่ยมีบอลไฟ
มันน่าจะมีโหมดแล้วนะให้กูบังคับเปิดโหมดเลยวะ
แล้วแต่กูยังไม่ได้โหมดนะ
อ้าวเกือบตายแล้วน้องเมื่อกี้
ก็ถ้ามันเล็งมึงมันก็โดนกูฟันฟรีอ่ะ ปล่อยเลยปล่อยเลย มันใช้ไม่ได้หรอก skill ยิงมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเทพสายฟ้าโดนฟ้าผ่าตาย
ทำไมมันไม่เล็งวะ อ๋อไอ้เหี้ย จะไปเล็งมึงด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหินมันไม่เห็นในสัตว์เมื่อกี้กูไม่เห็นว่ามันมีหิน
ดึง ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
กูรอได้
ทำไมกูไม่เอา หมดกลางจริงไอ้เหี้ย
มี
เดี๋ยวมึงก็ตายเชื่อกู
ก็กูตายก็ไม่เป็นไร
โอ้อยากแพ้ไก่ว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่แม่งแพ้ไม่ยอมรับด้วยนะไอ้พวกเหี้ยนี่อ่ะอ้างไปเรื่อยเลยสัตว์
ไอ้เทพตัวโง่เลยเล่นโคตรกระจอก แม่งด่ามึงไงไอ้ควาย
ก็เรื่องของมันดิวินมันแพ้คนโง่เนี่ยอันนี้อะไรอยู่เนี่ย
ก็ไอ้เทพตัวโง่ไงเล่นโคตรกระจอก
ไหนอูซบมึงอ่ะ
ถือดาบแล้วไงเบื่อปืนแล้ว27 damage เอาพ่อมึงไงสัตว์ไม่ติด stun ด้วยนะ
เอา combo ไปเลยเอา combo ไปเลย สวย
ลูดมันๆเลยน้องกูได้หมดละ
ไม่ห่วง ไอสัตว์กูนึกว่าจะบินเข้ามาหากูเหี้ยไม่น่ากดเลย เอ้าไม่โดนเดี๋ยวกูฆ่าให้ไอตัวไฟตัวนั้นอ่ะ
เหี้ย อือ อือ
เออไม่บล็อกด้วยสุดยอดเลยครับคนโหดไม่บล็อก skill ช้าๆเกิดทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย ทำอะไรเนี่ยคนโหดคนเก่งทำอะไรเนี่ย
อ๋อ เหี้ยกูรอซันตินเด็กไฟนะ
อือฮึ คนเก่งจะบินสวนปะวะ แล้วทำไมกูถึงบล็อกไม่ได้เนี่ยคนเก่ง คนเก่งทำอะไรเนี่ย อะไรวะคนเก่ง
กูรูดตุดบานเลย เอาเกิดตรงนี้หาแม่งไม่เยี่ยมกินน้ำอยู่ไอ้สัส
คนเก่งไม่มีการเฟลนะวินแต่คนเก่งมีบิน
เป่าเพิง
กูมีไอเฟรม
ไอ้เหี้ยรอบนี้แม่งบล็อกได้สัตว์
คนเก่งทำอะไรเนี่ย เออพวกคนเก่งไม่บอกกันเลย ยอดมากมันยังมีบินอยู่ป่าวะไม่รู้อะกูใช้ละหมดแล้วด้วยเหี้ยให้กูเอาใครใครตายสองวะ เหี้ยกูรู้ละ คนเก่งจะเข้ามาตายกันทำไมเนี่ย โอ้ยคนเก่ง
ไม่มีฮาพี่เหรอ
ไม่มีดิมีก็ต่อยกูไม่เข้าหรอกมีแชงคุดคนเดียวที่ต่อยกูเข้าเนี่ย
เอ้าก็ฮาคิแชงคูดแรงสุดในเรื่องเหรอ
เถปะล่ะน้องสุดยอดมาก
เออทำไมกูก็เคลือบฮาคิเหมือนกันทำไมกูไม่ไอ้นี้วะไม่มีอันนี้วะ ไหนกูตีมึงเข้าวะขอเช็คหน่อย
ตีเข้าพ่อมึงได้แต่ไม่เข้า เอาคนเก่งได้หมดเลยมาวินทำอะไรเนี่ยแหมคนเก่ง หรือว่าเก่งแต่ปากวะ
หยุดดิสัตว์
ดูดิคนเก่งเขาจะพลิกเกมยังไงวะไอ้เหี้ยกูแม่งก็ไม่บล็อกอีก กูกากจริงๆวะเดี๋ยวมึงพลิกเกมโชว์ดิไอ้หกดาบมึงอะ
อือ
หกดาบมึงอะมาวิน
ไอ้เหี้ยชิบหายที่ออกไหมมึงขัดได้ใช่ป่ะระยะไกลอะ
มึงไปไล่เอาไหม ได้พอได้อยู่นิดนึง
เทป
เอามาดิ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  กูเป่า เล็งมึงอะ
ไม่เออปล่อยเลยไปเลยไปเลย มึงไปขัดลูฟี่เลย
จัดไปน้องไป
กูไม่ฆ่ามันนะ กูปล่อยมันแบบนั้นอ่ะ เออปล่อยไว้แบบเนี้ยไอ้เหี้ย วิธีรับมือจนกว่ากูจะมี Lightning Clock อะกูจะฆ่ามัน
Lightning Hawk skill 4เหรอ
เออ
โอ้โหยิงไม่โดนเทปเฮ้ย What the fuck
เทปกูบัก
รีเลยรีเลย
ขัดให้หน่อยขัด
ได้หมดแล้วมั้งเนี่ย
ยังใหญ่ให้มันต่อยมึงก็พอ
What the fuck กูจะได้หมดแล้วมาวิน เออมันต่อยกู เอ้าโหกูกดหนึ่งไม่ติด
เออฮิว
เฮ้ยสุดยอดเทป
มันตาย
ระวังระวังลูฟี่
มาระวังอะไรวะ
กูมีปืนรอยิงมันได้หมดแล้วแหละตายสองแล้วเนี่ย เคแม่งเปิดเลย
กูไม่มีจับนะ
ขอ damage ฟรีหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นไม่เป็นนี่หว่า โอ้ไอ้เหี้ยกูก็กลัวต้องนานมันเล่นไม่เป็นนี่หว่าไอ้เหี้ย เออมันเล่นไม่เป็นจริงด้วย มึงจะหยิบมาทำไมเนี่ยมึงเล่นไม่เป็นเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วอะไรของกูเนี่ยพลาดโดนบ่อยมาเด็ก
เอาไอ้เหี้ย มันยังไม่จับไปนะ
จะจับได้ไงมัน
ไม่จับเลยก็ไม่รู้
skill ไม่ได้เนี่ย เฮ้ยเหี้ย
อืม อืม <laughs>
เขาแม่มึงนะ โอ้ยกูโดนจับเลยเนี่ย โอ้ยช่วยกูเออขอบคุณมาก เอาหมด
อ้าวทำไงอะทำไงอะโอ้ทำไงอะ
ว่า ฆ่ามันเลยก็ได้มาวิน กูจะได้รีบอันนี้ รับดิรับดิ มี skill ใช่ป่ะเนี่ย
ไปขัดอีกตัว
กูฆ่ามันเลยนะกูฆ่าได้เนี่ย
ลูฟี่เหลือชีวิตสุดท้ายแล้ว ไม่บล็อกด้วยนะ
เอาเปิดเลยไม่รออะไรทั้งนั้น
มันจะต่อย
โอ้โหบล็อก
แล้วมึงไม่คิงคอบบ้าวะ <chuckles>
เรียบร้อยไม่เรียบร้อยเลย เอ็นแหลกโคตรเยอะ
เนี่ยนะคนที่บอกว่ากูสแปม กูจะไม่ได้อย่าทำอะไรมันเทปกูขอกูขอ กูขอกูขอ <laughs>
ทำไมกูบอกไม่ทันวะ
<laughs> กูขอกูขอ <laughs> มึงจะไปไหน
ไปคิงกับบ้าโอ้เปิดหมดสวน
อืม <laughs>
มึงไม่ไถ่สวนไว้เหี้ยกี้ไอ้เหี้ยนี่มึงบล็อกค้างเหี้ยกระจอกไอ้สัส
<laughs> อ๋อ <laughs> อุ้ยเหี้ยอู้จะแพ้แล้วอุ้ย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 
แพ้ผมในสัตว์ชีวิตเหลือ6
ทำไม <chuckles> จะแพ้แล้วจะแพ้แล้ว กูเหลือสองเนี่ย
เออว่ะมึงบักหนึ่งชีวิตนี่ว่ะ
<laughs>
เอ้ยปรากฏว่ามันเปิดโหมดได้อีกรอบหนึ่ง
เหมือนแหกโบงอะ ชนะแล้วกูว่าเป็นระเบิดตูดไปเลยเรียบร้อย
ระเบิดตูดแม่มึงเนี่ยคือ
ไม่รู้
เอาลืมปลดแบนมาร์ค4เลยเฮีย
สัตว์เกือบแล้วมึง
โอ้
เสียวเลยเสียวเลย
ไม่มี skill แล้วน้อง
จริงๆเล็งโกโจก่อนเลย
รับได้ป่ะรับได้ป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันแบ็คแฮนด์มาแล้วนะ เอ้า
What the fuck
มีดึงสากล เฮ้ย
สวย
รับ
ดาวสแลมเลยปะ
พวกกูตอนร่วมมือกันก็จะแบบไม่มีใครด่ากันนะ สุดยอดมันแบ็คแฮนด์มาแล้วนะวิน มันการเบรกไปละ
อุ้ยเหี้ย
กูดึงได้ กูดาวทาแลม กูระเบิด เฮ้ยชิบหายไม่เป็นไรปล่อยตายปล่อยตายเอาเหี้ยสุดยอดขอบคุณมาก ขัดให้แล้ว ไอสัตว์
ตายสองแล้วนะ
ไม่เป็นไรชิวๆน้อง
กูต้องห้ามตายอีกตัวหนึ่งอ่ะ
หลัง
ก่อนมัน damage แค่180ใช่ป่ะ
ไม่รู้มันตั้งชื่อเหมือนกัน รับได้ปะ
ขอ
สวยโกโจตาย เคโกโจตาย3โกโจ damage นิดเดียววิน
โอ้ยเหี้ยปวดขี้เลยว่ะ อ๋อรีบดึงไปไหนเนี่ย
มันตายแล้วก่อนอะ ไม่ตายเย็ดขี้มันโดนเหี้ยอะไรวะ อ๋อ จี
ขอเผาหน่อย
สรุปเรื่องราวทุกอย่างนะครับเหตุการณ์แรกเนี่ยที่มันทำให้ผมรู้จักพวกนี้นะฮะคือตอนที่ผมไปนั่งเล่นใน Discord กับคนใน Dis นะครับผมและตอนนั้นเนี่ยมาวินมันมาชวนผมเล่น rank พอดีนะครับก็เลยไปเล่นกับมันนะฮะมันจะมีอยู่2แมตช์นะครับที่ผมไปเจอพวกนี้นะฮะแมตช์แรกเนี่ยผมชนะแมตช์ที่2เนี่ยผมแพ้นะฮะซึ่งผมไม่ได้อัดไว้นะครับมันน่าเสียดายมากเลยตรงนี้ถ้าผมอัดไว้แม่งจะดีมากเลยและแน่นอนว่าน้องๆเขาเนี่ยก็ toxic ใส่ผมทันทีเลยนะครับผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแล้วฮะตรงนั้นหลังจากวันนั้นมาผมก็ลืมพวกเขาไปเลยนะฮะจนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่ผมเนี่ย random team ลง2-2 rank นะฮะผมก็เลยตั้งใจเล่นนะแต่ผมแพ้ฮะสาเหตุเลยคือผมก็ไม่อยากจะโทษเพื่อนที่มาด้วยนะแต่อีกคนนึงเขายืน AFK นะครับเขามาช่วงหลังๆอ่ะแถมทำ damage ได้แค่100เดียวเองนะครับผมก็เลยพิมพ์ประชดไปนะขนาด 2v1 ยังเกือบแพ้นะน้อง แน่นอนนะน้องเขาร้องใหญ่เลยนะครับหลังจากนั้นน่ะผมก็เลยไปชวนเมย์เนี่ยมาดักตบน้องๆเขานะครับซึ่งแน่นอนนะว่าตอนที่ผมเล่นกับเมย์เนี่ยผมไม่แพ้เขาเลยนะครับคือชนะทุกแมตช์ที่เจอแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะหลังจากจบตรงนี้เนี่ยผมก็ลืมน้องๆเขาไปเลยนะคือแบบลืมจริงๆเลยอะจนมาเจอกันอีกทีนะฮะหลังจากผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับคือผมเริ่มจำเขาได้เพราะผมเห็นโพสต์ประจานไอ้น้องๆสองคนนี้นะฮะก็เลยจำชื่อไว้นะครับผมเผื่อเจอจะได้ชวนมาวินเนี่ยมาดักตบเอาไปทำคลิปนะครับซึ่งคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ยมันมีประมาณ8แมตช์เลยนะฮะแต่ผมไม่ได้เอามาใส่หมดนะครับสาเหตุคือคลิปมันจะยาวเกินไปนะคอมกูกากนะครับและอย่างคือคลิปมันก็ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นนะฮะคือตอนแรกอ่ะกูกะว่าจะมาดักตบพวกมันเรื่อยๆจนกว่าคลิปจะครบ1ชั่วโมงอ่ะแล้วกูก็จะไม่ตัดเหี้ยเลยไอ้คลิป1ชั่วโมงนั้นเอามาลงแบบโง่ๆเลยแต่นี่มันไม่ครบตามกำหนดนะฮะก็เลยเอาแค่นี้พอแล้วนะครับและที่เห็นในคลิปผมไม่ยอมพิมพ์สวนอะไรเลยเนี่ยคือผมไม่ชอบทะเลาะกับพวกปัญญาอ่อนนะครับแค่นั้นแหละไม่เชื่อคุณก็ดูสิ่งที่น้องๆเขาพิมพ์หลังจากที่มาวินเผลอทำบั๊กเพราะไม่รู้ว่ามันจะบั๊กนะครับ
อ้าวกู reset เลย
เอารีทำไม
กูตายอยู่แล้วไง
มันบั๊ก
อะไรของมึงเนี่ย ใครบัก
มันจะบั๊กมาวินแล้วกูฆ่ามันไม่ได้ โอ้สุดยอดเลยน้อง สำหรับคนที่สงสัยนะว่าท้าในดิสก็ไม่เอานี่คืออะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ คือน้องๆเขาเนี่ยแพ้ในเกมนะก็เลยอยากจะท้ามาด่านะ ซึ่งแน่นอนนะผมไม่เอาด้วยอยู่แล้วนะ มันปัญญาอ่อนนะ แต่มาวินเนี่ยมันอยากรู้นะครับ มันก็เลยรับคำท้านะฮะ และหลังจากที่น้องๆเข้ามาในดิสผมเนี่ย คือมันไม่ได้มาคนเดียวนะ มันเอาเพื่อนมาประมาณ 2 3 4 คนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าถึงมานะ แต่น่าจะประมาณ 3 คนนะครับ และผมก็ไม่รู้ด้วยว่านี่ใช่เสียงของน้องเขาหรือเปล่านะ เพราะหลังจากที่น้องๆเขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่เปิดไมค์นะครับ แต่มันจะมีคนนึงเนี่ยที่เปิดไมค์แล้วก็บูตไมค์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าด่าเหรอฮะ อันนี้น่าจะเป็นการพูดคุยแบบภาษาสัตว์ปะเนี่ยเฮ้ย คือนี่ถ้าใช่เสียงน้องจริงเขาน้องๆเขาก็น่าจะอายุประมาณม.1 ม.2 เองนะครับ เพราะเสียงเด็กมากนะฮะแหมยังหำน้อยอยู่นะครับผมก็ว่าอยู่ทำไมนิสัยแบบนี้ แต่ถ้าโตแล้วยังนิสัยแบบนี้คือน่าจะหนักเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยสมองเฮ้ยกูพูดแรงไปป่าวะไอ้เหี้ยขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะถ้าผมพูดแรงเกินไปงั้นผมก็เชื่อว่าน้องๆเขาก็น่าจะมาดูคลิปนี้นะฮะเพราะดูจากสภาพแล้วน้องเขาน่าจะตามผมทุกคลิปเลยนะอาจจะไม่ทุกคลิปหรอกยังไงก็ฝากเตือนทุกคนที่ไปเจอน้องๆสองคนนี้ด้วยนะถ้าเจอในแรงเนี่ยแนะนำให้ตบไปเลยนะครับเอาจริงกับพวกมันไปเลยนะคือดูจากสภาพเนี่ยน้องเขาน่าจะ toxic ใส่ทุกคนเลยนะครับแถมเหยียบไปทั่วอีกนะฮะเนี่ยแต่พวกเขาก็น่าจะเปลี่ยนรหัสไปแล้วนะฮะหลังจากนี้นะเห็นโดนแบนนะครับผมไม่รู้นะฮะอันนี้ผมขี้เกียจสนใจพวกเขาแล้วนะครับมันเสียเวลาผมมากเลยตอนมานั่งดักเขาอะยังไงก็เถอะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะขอบคุณน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับที่ทำให้ผมมีคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ